โอเคครับก็มาอยู่กันในเกม LINE Ranger กันนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกาชาตามล่าริมูรุกับเกียร์ skill โดนแน่นอนนั่นเองนะครับผมซึ่งไอดีหลักผมเนี่ยยังไม่มี skill โดนแน่นอนกับริมูรุเลยนะวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกันดีกว่านะ โอเครับตัวกาชาแล้วไปสุ่มกันเลยดีกว่า จริงๆมี5ใบมันน่าจะไม่ได้แหละเอาจริงๆมาเปิดตัวแรก เรียบร้อยมูล โอเคเปิดเกียร์ต่อเลยแล้วกันนะฮะ ขอเกียร์ดาบผมขอเกียร์ดาบ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเกลือจัด โอเคครับก็มาอยู่ที่ ID ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ID เนี่ยผมมีริมูรุไปที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็ยังขาดเกียร์อะไรต่างๆนานาอยู่เยอะเลยแล้วผมก็ว่าจะสุ่มหาเดียโบอยู่นะเพราะว่าตัว ID นี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็ ไปสุ่มกันเลยดีกว่ามา ก็มีอยู่20ใบนะผมขอเดียโบนะโอเคเดียโบ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ เสื้อคลุมพูด โอ้โหเฮียตัวเฮียนี่อีกแล้วไม่เอาดิ เดียโบ เดียโบเหอะเดียโบโอ้โหจำเป็นโอเค40เพชรครับไม่หวังมากไม่หวังมาก40เพชรอะ อึบเฮ้ย เฮ้ยมาว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยดาบไม้โอ้โหโคตรตึง เฮ้ยอะไรวะล่ะ เฮ้ยเกินไอ้ดีที่โคตรสุดโอ้โห อุดาบไม้ด้วยโอ้โหโคตรดี โอ้โหดวงดีจัดอะ40เพชรออกโอ้โหเอาเรื่องว่ะ โอเคครับก็มาอยู่ที่ ID ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ID นี้ก็ยังไม่ได้เดียโบไม่ได้ริมูรุไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ก็อยากได้เกียร์ด้วยอยากได้ตัวด้วยนะอยากได้ทั้งคู่เลยก็มี30ใบนะฮะก็ขอริมูรุแล้วกันมา เปิดมาตัวแรก เบาเลือดร้อน เฮ้ยโอเคได้อยู่ผมไม่มีตัวเล่นโอเคเอาแมวน้ำเอลลี่มาเล่นได้อยู่ ไดดัมเตอร์ โอ้โหไม่ออกเลยวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหเรียบร้อยเกลือครับผมมาดูเกียร์กันต่อเลยดีกว่านะฮะมี400รูบี้เปิดมา200แรก โอ้โหมันเกลือจังวะเฮ้ยมันเกลือจังวะฮัลโหล จึบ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 โอ้โห5ดาวล้วนเลยวะเกินไปเกมโอ้โห40อ่ะ40อ่ะ ถ้าเปิด40ได้นี่กูร้องอ่ะ เรียบร้อยไม่ได้ โอเคเกลือครับ มา ID รองสุดท้ายกันนะครับผมก็นั่นแหละคือผมงงมากเมื่อกี้เปิด200แม่งไม่ได้อะเปิด200 400ไม่ได้แม่งเปิด40ได้เฉยเลยคือโคตรงงอะอะไรของเกมก็ไม่รู้นะโอเคมาเปิดกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ID นี้ผมได้เดียโบแม็กละแต่ว่าอยากได้ริมูรุอยู่นะ ก็ขาด damage ธาตุน้ำมานะ ดัมบี้ เบลล่าโอเคโอเคไม่เป็นไรโอเคเปิด200ดีกว่ามา ปั๊บปั๊บ อย่างน้อยถ้ามึงไม่ได้เกียร์โคโลโบมึงควรจะให้เกียร์เลียวนาดก็ได้เพื่อนมันก็เกินไปอย่างเงี้ยก็เกลือเกิน มาครับผมมาอยู่กันที่ ID สุดท้ายกันนะครับซึ่ง ID เนี้ยผมก็มีทั้งริมูรุแล้วก็เดียโบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็ทำการสุ่ม800เพชรได้มาละเรียบร้อยนะ1ชิ้น แต่ว่าผมอยากได้อีกชิ้นหนึ่งไม่ก็2ชิ้นเลยก็ได้นะคือไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคือเปิดไม่ค่อยได้เลย ตั้งแต่200 300 400ก็ไม่ได้นะครับผมมาเปิด600กันดีกว่ามันจะได้หรือเปล่า มา ชิ้นแรก โอ้โห5ดาวคือมันออกเยอะไป6ดาวออกบ้างก็ได้โอ้โหโคตรเกลือจริงๆนะ อ่ะปรับ โอ้โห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 เกลือว่ะ กูท้อว่ะ กูไม่อยากเปิดแล้วว่ะโอ้เกลือจัดอ่ะดูดิ ดูดิ โอ้โห200 400 600ไม่ได้เปิด40ได้กูงงกับเกมจริงๆโอเค ไปรับเพชรก่อนมาสุ่ม40อีก ของจริงต้องสุ่ม40แม่งเอ้ย เอ้ยคือ5ดาว กูอยากลบเกมทิ้งเลยไอ้เหี้ยจริงๆนะแม่งโคตรเกลือโอเคมา ขอ2ตัว โอ้ย โอ้ยเกือบละถ้ามึงไม่ออกสักตัวนี่คือแบบกูร้องอ่ะจริงโอเคตามนี้นะครับผมก็โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างเกลือพอสมควรเลยแหละ ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับผมบาย